สวัสดีครับ สวัสดี FC เดชารถฮ้าง เอาพามาชมเทน่านิวนะ มาใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะ727กาฬสินธุ์แม่ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ทะเบียนสวยแต่ภาษีคงน่าจะขาดเกินแล้วล่ะนะครับ ภาษีน่าจะขาดเกินละ เอกสารเล่มโอนเหมือนเดิม ภาษี 46 ครับ ส่วนมากรถต่างจังหวัดเขาจะไม่ต่อภาษีกันนะ ภาษี 46 ขาดเกินจดใหม่ได้เลยนะครับ เอกสารเล่มโอนนะครับ รถปี 43 เทน่านิวแม่รถคันนี้จัดทรงมาแล้วครับ ไล่น็อตเลดไล่น็อตเลดทั้งคัน เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูทีละจุดนะ เอาคร่าวๆไปก่อนน็อตเลดทั้งคัน ล้อหน้าหลังเป็นคอมยาง IRC นะคาบูแดดแอบซิ่งนะครับ เปลี่ยนข้ออะไรข้อต่อท่อมาด้านหน้ามาเป็นสแตนเลสหลังเป็นดุม หน้าเป็นดิสจาน L นะจานโตจาน L แท้กัดลายมาพร้อมนี่กัดลายมาสวยๆเลยนะนี่ฮะน็อตเลสทั้งคันเลยนะครับน็อตเลสนี่น็อตเลสน็อตเลสชุดสีทั้งคันเลยครับไล่ตั้งแต่ข้างบนเลยนะครับ ระบบเบรกใช้ได้ปกตินะครับ หน้าหลังนี่ฮะน็อตเลสทั้งคันเลยนี่ครับ สังเกตดูได้เลย คันนี้มีตำหนิชุดสีนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะขอ FC รับได้นะครับ แค่นี้นะครับ นอกนั้นสวยนะนอกนั้นสวย ล้อมันจะเป็นแบบทรงอะไรเนี่ย ทรง A ไหมผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกทรงอะไรนะ เป็นล้อคอมนะ น่าจะแข็งน่าดูนะครับ นี่นะครับ ผมว่าแข็งน่าดูเลยตัวนี้ ของ US ด้วยนะ US เนี่ยแม่ล้อคอมนะ คอมแท้ 1.4 นี่ Professional นี่นะครับ สวิงอาร์มเป็นสีเดิมเป็นสีเดิมนะครับ จะเห็นได้เนี่ยน็อตเลดไล่น็อตเลดนะครับสวิงอาร์มสีเดิมนะครับ แกนเกียร์แกนสตาร์ทไม่เชื่อม แข้งซ้ายขวาทำสีมาแล้วนี่สวยๆเลยนะครับสวยเลยนะไม้ออกทุกจุดนะครับไม้ไฟ 1 2 3 4 5 ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะแล้วก็ความเร็วรอบนะแกนหน้านี่เป็นเลสแล้วครับอ้าวคันนี้ในสายตาเดชารถฮ้างนี่นะครับ คอเลสแล้วนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ เชื่อมอย่างดีเลยนะครับอ่ะในสายตาเดชารถฮ้างแล้วก็คันนี้โอ้โหหล่อเราเอาการเหมือนกันครับนะถือว่าจัดทรงได้สวยเลยนะครับอ่ะชุดสีมีฝั่งขวานิดนึงนะ แหมสวยนะครับรถคันนี้เอาเหมือนเดิม นะครับ ส่ง เขตปริมณฑลนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าคันนี้ผมส่งให้ทั่วไทยนะครับ ส่งให้ทั่วไทย 12,900 บาทผมส่งทั่วไทยเลยนะครับ รวมส่งไปเลยนะครับ ลองคิดดูนะครับต่างจังหวัดก็มี 1,500 นะครับ เอา 12,900 บาทผมส่งให้ทั่วไทยนะ 0988297767 นะครับโทรเข้ามาครับเดชารถฮ้างฟังเสียงกันหน่อยนะครับ รถเครื่องดีเลยนะ นิ่งๆเงียบๆบิดติดมือรถคันนี้ นะครับ บิดติดมือครับ รถพร้อมใช้เลยก็ว่าได้นะครับถ้าคันนี้นะ ถ้าชุดสีนะ ชุดสีตรงนี้กับตรงนี้นะครับเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย แหม่นิดเดียวนะครับแต่ก็ เขาเรียกอะไรนะไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียดยังดูสวยงามดีนะครับนี่พักเท้าเนี่ย มีเนียมครับอย่างสวยเลยไล่เลดทั้งคันนะนี่พวกเนี้ยน็อตเลดหมดครับฝาโครงฝาเครื่อง เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกัน ใต้เบาะก็สวยสวยเดิมครับ นี่ ติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่ถัง สวยใสๆนี่เต็มถังเลยครับน้ำมันนะ พร้อมจวด อุปกรณ์ครบนะครับอุปกรณ์ครบหมดทุกอย่างนะ ลงทุนเปลี่ยนชุดสีใหม่นะ ถ้าคนซีเรียสเรื่องชุดสีตัวนี้นะครับที่มีตำหนิตรงนี้ที่ผมบอกนะฝั่งขวานะ ตรงนี้ นะ แล้วแต่คนชอบครับถ้าแบบนี้ก็ได้นะครับก็สวยดีนะครับนี่ดูครับมุมนี้ฮะ เอา เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ คันนี้ 12,900 บาทรวมส่งนะไม่ต้องต่อผมนะส่งไกลไม่ต้องต่อผมนะครับถ้า กรุงเทพผมลดให้ได้นะครับแถวปริมณฑลเขตกรุงเทพผมลดให้ได้แต่ส่งไกลๆอย่าต่อเลยนะครับราคานี้ 12,900 บาท 0988297767 นะครับอ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้อง FC เดชารถฮ้างวันนี้นะครับ 12,900 บาทย้ำนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เดชารถฮ้างนะครับ เดี๋ยวมีคัน ใหม่มาให้ชมอยู่เรื่อยๆนะเอาวันนี้เทน่าเข้าใหม่หนึ่งคันสวัสดีครับ